สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแอนนี่อีกแล้วนะคะ และคลิปนี้ก็เป็นคลิปอาหมวยอั่งเปานั่นเองนะคะ ทุกคนใกล้ตรุษจีนแล้วเราก็ต้องมีคลิปแต่งหน้ารับอั่งเปากันนะคะ โอเค เห็นชุดไหมคะ นี่ชุดของเรา โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ และขั้นตอนที่หนึ่งของเราในวันนี้นะคะ เรามีพระเอกของเรานะคะ ทุกคนนี่ เป็น Bobbi Brown นะคะ Vitamin Face Base นะคะทุกคน เขาจะทำหน้าที่เป็นวิตามินให้เราด้วย แล้วก็ทำหน้าที่เป็น base ให้เราด้วยนะคะ ซึ่งเขาจะให้ความชุ่มชื่นกับผิวหน้าของเราได้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาลงกันค่ะ ค่ะ ก็เนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็ลงไปเลยค่ะ เขาจะช่วยเก็บความชุ่มชื่น ให้ใบหน้าเรานะคะ คือตลอดทั้งวันเลยนะคะ ก็เกลี่ยทั่วใบหน้านะคะ ยกเว้นบริเวณรอบดวงตาของเรานะคะ นี่ค่ะทุกคนพอทาน้องออกมาแล้วก็หน้าเราก็จะฉ่ำๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลงครีมกันแดดกัน ครีมกันแดดของเราในวันนี้ก็จะเป็น La Roche-Posay นะคะ ตัวนี้เหมือนเดิม รักเหมือนเดิม รักยังไงก็ยังรักอย่างนั้นนะคะ ก็เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ลงไปเลยค่ะทุกคน เนื้อเขาจะสว่าง ขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่มากนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ทำให้หน้าเราโบ๊ะนะคะทุกคน ไม่ต้องกลัวว่าหน้าเราจะล่องลอย แต่ใด นี่นะคะ นี่นะคะก็จะได้เป็นผิวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราจะลงรองพื้นกันนะคะ ซึ่งรองพื้นของเราวันนี้ก็เป็นตัว Bobbi Brown ตัวนี้นะคะ Bobbi Brown ตัวนี้เขาเป็นเนื้อเซรั่มนะคะทุกคน เป็น Intensive Skin Serum Foundation เอส พี เอฟ สี่สิบ พี เอ บวกบวกบวกเด้อ สามบวกนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกัน เราจะลงไม่เยอะนะคะทุกคน นี่ เราจะเอาเนื้อเขาออกมาแค่นี้นะคะ เพราะว่า เราเป็นวัยใสค่ะ เราจะไปรับอั่งเปากับผู้ใหญ่แล้วก็จะต้องใสๆนิดนึงนะคะทุกคน ก็ใช้มือเลยค่ะ ง่ายๆ ตบๆ ก็ใต้ตาก็เบาๆ เบาๆกับน้องเขาหน่อยนะคะ ใต้ตา หน้าผาก ใครๆมีแปรงเกลี่ยรองพื้นก็ใช้แปรง ใครๆใช้มือก็ใช้มือนะคะทุกคน แต่ว่าการใช้มือเนี่ยมันเป็นอะไรที่เบสิก แล้วก็มันเกลี่ยง่ายทุกคน เนื้อเขาก็ไม่ได้เกลี่ยยากขนาดนั้นนะคะ นี่ค่ะ เขาเป็นเนื้อเซรั่มทุกคน เขาจะช่วยบำรุงผิวของเราด้วยนะคะ เขาก็จะให้ความชุ่มชื่นด้วย ตัวนี้มันจะไม่ใช่รองพื้นเนื้อแมทนะคะ หน้ามันก็จะเงาๆหน่อยทุกคน โอเคค่ะ อันนี้คือเราลงรองพื้นกันเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลงครีมบลัชกันนะคะ ครีมบลัชของเราในวันนี้เป็นตัว ทรี ซี อี ตัวนี้ค่ะ ซึ่งใช้อยู่แล้วทุกวันนะคะ ไม่ต้องหยิบผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเยอะนะคะทุกคน เดี๋ยวมันจะทำให้หน้าเราวอก <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวมันจะทำให้หน้าเราเป็นลิงนะคะ นี่ ไม่พอก็ค่อย ค่อยเติมเขาทุกคน เพราะว่าเนื้อของ ทรี ซี อี ตัวเนี้ย เขาค่อนข้างที่จะแน่น แล้วก็สีพวกพิกเมนต์เขาอะ สีเขาค่อนข้างที่จะชัดนะคะ ค่อยๆหยิบผลิตภัณฑ์ขึ้นมา ทีละเล็กทีละน้อย นี่เห็นไหม เนี่ย ถ้าหยิบมาเยอะก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน ลงไปถึงหน้าแก้มเลยนะคะ ลงไปถึงขอบตาเลยวันนี้ นะมันจะไม่โบะหรอกนะคะ มันก็จะไม่ลิงเท่าไหร่หรอก ไหมคะ โอเค แล้วก็ลงครีมบัสแล้วนะคะ เป็นตัวนี้เนาะ โอเค โอเคค่ะ แล้วก็ลงรองพื้นกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปลงแป้งฝุ่นกันนะคะ ซึ่งแป้งของเราก็เป็นคนเดิมค่ะ รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ศรีจันทร์ Translucent นั่นเองค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ ส่วนพัฟของเราก็เป็นน้องตรีคนนี้เหมือนเดิมนะคะ แป้งใกล้หมดแล้วทุกคน แล้วก็ลงไปเลยค่ะ แป้งศรีจันทร์ตัวนี้เขาเป็นแป้งฝุ่น translucent นะคน มันไม่ใช่แป้งผสมรองพื้นนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหนา ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแคลกระหว่างวันนะคะ เขาไม่แคลกให้เราเห็นแน่นอนทุกคน เออ ใช้ได้ทุกเฉดสีผิวเลยนะคะ เขาจะมี glitter ด้วยนะทุกคน glitter แบบเล็กๆอะ คือเล็กมากอะ เล็กต้องแบบ ต้องมองดีๆอะค่ะ ถึงจะเห็นว่าเขามี glitter ซึ่งเวลาที่หน้าเราโดนแดดเนี่ย หน้าเราก็จะผ่องละอองฟิวเลยทุกคน เออ ไม่เวอร์อันนี้จริงๆ ลงใต้ตาด้วยนะคะโอเค ลงแป้งเสร็จแล้วทุกคน ต่อไปเราก็จะมาทำการเขียนคิ้วนะคะ ซึ่งคิ้วของเราในวันนี้เราจะใช้เป็นของ Etude นะคะ ตัวนี้ Etude ตัวนี้เลย เราก็จะทำการปัดฝุ่น ปัดแป้ง ปัดรองพื้นที่เขาติดอยู่ที่คิ้วของเราออกด้วยนะคะ โอเค ของเราเป็นสีน้ำตาลนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะวาดหางของเขาออกมาหน่อยนะคะ โอเค แล้วก็ เก็บทรงนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งข้างคิ้วของเรา นี่นะคะ เก็บทรงให้เขานิดนึงทุกคน โอเคค่ะ คิ้วของเรามาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการ ลงอายแชโดว์นะคะ ซึ่งอายแชโดว์ของเราในวันนี้ เป็นตัวนี้เลยค่ะ Bobbi Brown ตัวนี้นะคะ พาเลตนี้เนื้อของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน นี่ โอเค อ่า ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาลงรองพื้นก่อนนะคะ เป็นรองพื้นที่ตาตรงนี้ เป็นสีแบบ เป็น เป็นสีพื้นนะทุกคน แล้วก็เป็นเนื้อแมทนะคะ น้องเขาเป็นเนื้อแมทนะ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราก็จะลงเป็นสี เป็นตัวนี้ค่ะ เคาะ เคาะผลิตภัณฑ์ที่ ติดขึ้นมากระแปรงออกนิดนึงนะคะ เพราะว่า เพราะเดี๋ยวน้องจะ ตกลงไปในร่องตาของเราเยอะเกินไปนะคะ ค่อยๆเกลี่ยทุกคน นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สีของเขา ค่อนข้างแน่นนะคะทุกคน อย่าลืมเคาะ ผลิตภัณฑ์ออก เราจะลงสีเดียวนะคะ เราเป็นสีนี้แหละ สีเดียวเลยทุกคน สีเดียวก็ปังแล้วเหอะจริงๆ นี่เห็นไหม เลยตาออกมาหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ถึง ถึงเราจะไม่หมวย เดี๋ยวเราก็จะพยายามหมวยให้นะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ตาของเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรา ขอตัวไปกรีดอายไลเนอร์แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ก็ไปกรีดอายไลเนอร์มาแล้วนะคะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะวาดน้องให้หางเขาเฉียวๆนิดนึงนะคะทุกคน นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเก็บ หางตากัน หางตาตรงนี้นะคะ ที่เรา ลงสีน้องเขาอาจจะเยอะเกินไปนิดนึงนะคะ โอเค เราก็ใช้พู่กันอันเดิมนี่นะคะ นี่เก็บตรงท้องคิ้วของเรานะคะ แล้วก็ตรงหาง ปลายตรงนี้นะคะทุกคน ตรงนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะลงไฮไลท์กัน ไฮไลท์ ไฮไลท์ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะลง ตรงนี้ นิดนึง เห็นไหมคะ นี่เขาก็จะเหลือบๆเงาๆนะคะทุกคน ไม่ต้องลงเยอะนะคะ นี่ไฮไลท์ของเราเป็นตัวนี้นะคะทุกคน ตัวนี้ โอเค เรียบร้อยตาของเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปัดมาสคาร่ากันนะทุกคน มาสคาร่าของเราในวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ Maybelline ตัวนี้นะคะ เราก็ต้องงัดน้องขึ้นมา <laughs> งัดเท่าที่จะงัดได้นะคะทุกคน แต่ก็ งัดให้เขาแบบ เป็นธรรมชาติหน่อยนะคะ เราไปรับอั่งเปากับผู้ใหญ่เราก็ต้องใสๆนะคะ ใสๆเข้าไปนิดนึงนะคะทุกคน ขนตาล่างเราไม่ต้องลงก็ได้มั้งคะ อืม หรือใครใครสะดวกลงก็แล้วแต่นะคะ ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า สำหรับแอนแล้วไม่ต้องลงก็ได้นะ ขนตาล่าง แค่ขนตาบนมันก็เด้งอยู่นะคะทุกคน โอเค ต่อไปเราจะมาปัดแก้มกันนะคะ แก้มของเราในวันนี้ <coughs> แก้มของเราในวันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นตัว เราจะลงเป็นตัวนี้ก่อน for you two สีเขาจะเป็นออกสีประมาณนี้ค่ะทุกคน แต้มผลิตภัณฑ์แต่น้อยนะคะ หยิบผลิตภัณฑ์แต่พอควรนะคะทุกคน นี่ค่ะ สีเขาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ออกเป็นสีแบบโทนอิฐๆหน่อยนะคะทุกคน แต่ว่าเราลงตัวเนี้ยลงไปก่อนนะ นิดเดียวไม่ต้องลงเยอะ นี่ค่ะ สีแรกของเราก็จะได้ประมาณนี้ทุกคน โอเค ต่อไป สีที่สองของเรานะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ NARS Orgasm นะคะ อันนี้ก็แทบๆลงไป อันนี้เราจะแทบลงมาใกล้ๆกับบริเวณ นี่ค่ะ ใต้ตาเรานิดนึงนะคะ หน้าแก้มเลยทุกคน นี่ สีเขาจะเหลือบๆหน่อยนะคะ NARS Orgasm นี่นะคะ นี่ จมูกด้วย หน้าผากด้วย เพื่อเป็นการ ไล่สีและเงานะคะ ลงหน้าผากด้วยนะคะ โอเค สีหน้าออกกาซัมก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ต่อไป ต่อไปเราจะมาลงไฮไลท์กัน เป็นตัวนี้ Laura Mercier ตัวนี้นะคะทุกคน ไฮไลท์ของเราเราก็จะลงประมาณ ประมาณนี้ ประมาณโหนกแก้มนะคะทุกคน ซึ่งถ้าใครโหนกน้อยก็ลงแต่น้อย <laughs> แต่นี่คือโหนกเราอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ไฮไลท์ของเรา นี่ จะเหลือบๆหน่อย เหลือบจนแบบว่าพุ่งไปถึง ตากรรมการเลยทุกคน ใครไม่เห็นเราก็ นะ เหลือบขนาดนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาทาลิปสติกกันนะคะทุกคน ลิปสติกของเราจะเป็น ตัวนี้นะคะ น้องคนนี้บ๊อบบี้บราวน์ สีนี้นะคะ สี Natural Rose นะคะ เบอร์หก โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ หรือถ้าใครอยากให้ ปากแดงก็ เติมสีแดงลงไปก็ได้นะคะทุกคน ซึ่งลุคของเราในวันนี้เราก็อยากให้จะให้มันเขาแบบซอฟต์นิดนึงนะคะ เพราะว่าการที่เราจะเข้าหาผู้ใหญ่ การที่เราจะ เข้าไปรับอั่งเปานั้น เราก็จะต้อง ใสๆ ซอฟต์ๆนะคะ ส่วนทรงผมของของใคร เอ่อ ใครจะทำอย่างไรก็แล้วแต่สะดวกเลยนะทุกคน แล้วเดี๋ยวแอนจะ ไปลองทำผมมาให้ดูนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไง โอเค ทุกคนนี่ก็คือทรงผมของเรานะคะ ที่ได้ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็นี่ก็คือชุดของเรานะคะ เป็น ลายมังกรนะคะ <laughs> ก็ได้ประมาณนี้ทุกคน มีน้องหน้าม้าลงมาด้วยนิดนึงนะคะ โอเค หากถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะทุกคน ก็อย่าลืมแต่งตามกันนะ บ๊ายบาย